กลับมาอีกครั้งนะครับ 1 ปีมีเพียง 1 ครั้งเท่านั้นนะครับ น้ำผึ้งป่าภูพาน น้ำผึ้งเดือน 5 นะครับนำมาทำน้ำผึ้งมะนาวเหมาะมากนะครับ คุณประโยชน์ของน้ำผึ้งเดือน 5 ปรับสมดุลร่างกาย มีแร่ธาตุต่างๆ เช่นฟอสฟอรัส แคลเซียม เกลือแร่กรดอะมิโนจำเป็นนะครับ รวมถึงสาร antioxidant และวิตามิน B C แร่ธาตุ ซ่อมแซมส่วนสึกหรอ บำรุงเลือดนะครับ ชะลอความเสื่อมของเซลล์ และเป็นยาอายุวัฒนะทำให้ร่างกายสมบูรณ์ แข็งแรง อายุยืนยาวนะครับ โปรโมชั่นพิเศษนะครับ ซื้อน้ำผึ้งป่าภูพาน 700 มิลลิลิตร 3 ขวดนะครับ เพียง 1,000 บาทเท่านั้นนะครับ ราคานี้ยังไม่รวมค่าจัดส่ง แถมฟรีนะครับ Organic Wolffia Freeze Dried Superfood High Plant Based Protein นะครับ ราคา 150 บาทนะครับผำสาหร่ายน้ำจืดขนาดจิ๋วที่ถูกจัดให้เป็น superfood ระดับโลก เพาะเลี้ยงในฟาร์มปิดนะครับ สะอาดปลอดภัย มาตรฐานออร์แกนิกนำมาเข้ากระบวนการ freeze dry เพื่อควบคุมคุณค่าอาหารนะครับ และให้รสชาติเหมือนเดิม สามารถนำมาประกอบอาหารเมนูสุขภาพ ทั้งเครื่องดื่ม อาหารคาว อาหารหวาน ทานง่าย รสชาติอร่อย ไม่เหม็นเขียว โปรตีนสูง โรยหน้าสลัด โจ๊ก ซูชิ แซนด์วิช โคสลอ energy bar เบเกอรี่ พิซซ่า แกงผำ ไข่เจียว ยำไข่ผำนะครับ หรือน้ำปั่นสุขภาพ สนใจนะครับ สั่งสินค้าได้ที่เบอร์โทรหรือ add ไลน์ 0818150766 คุณ1นะครับบทระบุมาจากช่อง ArjarnSek 5.0 จะได้ราคาโปรโมชั่นพิเศษนะครับ ให้แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรติดต่อผู้รับและทักไลน์เพื่อแจ้งยืนยันออเดอร์ด้วยนะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับ ทุกการสนับสนุนจากทุกท่านนะครับ มาณที่นี้ ช่วงนี้จีนเนื้อหอมนะครับ หลังจากที่รัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐนะครับนายแอนโทนีบลิงเคนเนี่ยนะแวะเยือนจีนไม่นานนะครับ ไม่ถึงเดือนหนึ่งกลับไปแล้ว ก็ปรากฏว่ารัฐมนตรีคลังของสหรัฐนะครับ นางเจเน็ตเยเลนเนี่ยก็บินมาเยือนจีนนะครับ แต่จะมาด้วยจุดประสงค์ใดเนี่ยผมก็ยังคิดอยู่ ว่านางเจเน็ตเยเลนนะครับรัฐมนตรีการคลังของสหรัฐเนี่ยแวะมาเยือนจีนนะครับด้วยจุดประสงค์ใด จะเพียงแค่กระชับความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจให้ดีขึ้นเท่านั้นนะครับ ภายหลังจากที่ความสัมพันธ์ทางด้านการทหารทางด้านการต่างประเทศเนี่ยไม่ดีนะก็มีการปรับปรุงดีขึ้นนะครับ แต่ทางจีนก็ดูเหมือนว่ายังไม่ค่อยไว้วางใจ ยังไม่ได้เปิดช่องทางการสื่อสารระหว่างทหารต่อทหาร ระหว่างกลาโหมกลาโหมของสหรัฐและจีนเข้าสู่ภาวะปกตินะครับ เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ทางการคลังระหว่างสหรัฐกับจีนจะดีขึ้นหรือไม่ และการมาเยือนจีนนะครับของนางเจเน็ตเยเลนรัฐมนตรีคลังสหรัฐเนี่ยมีเป้าหมายอะไร เพียงแค่กระชับความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจดีขึ้น หรือว่า นะจะมาขอร้องให้จีนทำอะไรหรือเปล่านะซึ่งผมก็คิดอยู่นะครับเพราะว่าสหรัฐนะครับในช่วงเดือนที่ผ่านมาเพิ่งจะขยายเพดานหนี้สูงขึ้นนะครับนั่นแปลว่าทางสหรัฐเองต้องมีแผนในการขายพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐนะครับก็ต้องหาคนซื้อนั่นเองเป็นไปได้ไหมที่นางเจเน็ตเยเลนเนี่ย จะมาเยือนจีนเพื่อพูดคุยขอให้ทางจีนเนี่ยซื้อพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐชุดใหม่ นะเพราะว่าทางสหรัฐมีการขยายเพดานหนี้นะครับก็จีนก็จะเป็นเจ้าหนี้ที่เข้าซื้อพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐชุดใหม่นะครับหรือประการที่2คือเป็นไปได้ไหมนะซึ่งจีนถือพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอยู่แล้วนะครับถึงแม้จะยังไม่ถึง1ล้านล้านดอลลาร์นะครับแต่ก่อนเคยถือถึง2ล้านล้านดอลลาร์แต่ว่าขายออกไปประมาณครึ่งหนึ่งแล้วนะครับเป็นไปได้ไหมที่สหรัฐจะขอให้จีนเนี่ยนะ อย่าขายหรืออย่าเทขายพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐที่ถืออยู่ ในกรณีที่ไม่ซื้อชุดใหม่ก็อย่าเทขายชุดเก่านะครับหรือว่าจริงๆแล้วมันถูกทุกข้อเลยผมก็ได้ลองสอบถามนะครับผู้ติดตามในช่องผมดูนะ ว่าท่านมองเห็นอะไรอย่างไรนะครับแต่อย่างไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นเพียงแค่กระชับความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจเท่านั้นหรือเสนอขายพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐชุดใหม่หรือขอร้องให้ทางจีนนะครับไม่เทขายพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐออกก็ตามเนี่ย นะครับแต่สุดท้ายเนี่ยมันก็แปลว่าอะไรครับก็แปลว่า จีนกับสหรัฐนะครับพยายามนะจะรักษาระดับความสัมพันธ์การช่วยเหลือซึ่งกันและกันอยู่ใช่หรือไม่นะครับถ้าใช่เช่นนั้นเนี่ยนะครับแล้วสุดท้ายจีนนะครับปฏิเสธไม่ได้นะที่จะช่วยซื้อพันธบัตรรัฐบาลของสหรัฐชุดใหม่นะเนื่องจากว่าสหรัฐขยายเพดานหนี้สินสหรัฐเนี่ย มันจะเป็นลักษณะที่ว่าจีนเนี่ยจะมีส่วนสนับสนุนหรือเปล่านะในการที่ทำให้สหรัฐเนี่ยมีเงินนะครับที่ จะไปวางงบประมาณเพื่อเอาอาวุธเข้าไปช่วยเหลือยูเครนในการสู้รบกับรัสเซียและมุมมองรัสเซียจะมองอย่างไรในประเด็นนี้นะครับแต่ผมมองว่าเป็นไปได้นะครับเพราะว่าจีนเองนะก็ซื้อขายพลังงานน้ำมันกับทางรัสเซียนะครับไม่ได้ร่วมคว่ำบาตรรัสเซียไปด้วยนะครับมันจีนก็จะวางความเป็นกลางที่รักษาเสถียรภาพทั้งสองด้านนั่นคือช่วยซื้อพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐด้วยและซื้อพลังงานของรัสเซียด้วยครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ